อ่ะ มาอีกแล้วครับ มุมเดิม ชายทุ่ง เทสเบาๆครับกับ Civic Fc หนึ่งจุดแปด นะครับ รีแฟตเต็มระบบบวกหม้อพักปลาย AZC นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ชัดๆ ลองกันแบบสดๆ ไม่มี take ไม่มี make ดีว่าดี ไม่ดีก็เห็นกันไปเลย กับรถเดิมๆนะครับ ไม่ได้โหลด เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้โหลด รถเดิมๆ วงล้อเท่าเดิม ยางเดิมนะครับ เพราะบางคนเนี่ยเปลี่ยนล้อวงยางจะเล็กลงนะครับ มาดูสดๆนะครับว่าการจูนกล่องหลัก remap reflash อะไรก็ตามแต่ที่คุณจะเรียกเนี่ย จูนจริง มันดีกว่าโยนไฟล์ พันห้า สองพัน ห้าบาท สิบบาท อย่างไรนะครับ มาชมกันสดๆ dyno วัดแล้วเดี๋ยวก็รู้ ดูวิ่งเลยดีกว่า วิ่งบนถนนจริงนี่แหละ แล้วก็ไปจับเวลาดูกับรถเดิมๆนะครับ นะครับ วงล้อใหญ่ๆ เหมือนเดิมนะครับ คันนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับท่อพักปลาย AZC ใบเดียว นี่ติดเครื่องอยู่นะครับ เสียงเงียบๆแบบนี้นะครับ ติดเครื่องอยู่นะนะครับ นะครับ อ่ะ เดิมๆ สูงๆ วงล้อยางหนาๆอ่ะจัดไป อืมนะครับ มาเข็มขัดก่อน สักครู่ ไม่มีหมกไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะครับหม้อพักปลายใบเดียวเท่านั้นนะครับ กับรีแฟตเต็มระบบ มาดูสิ ได้เรื่องไหมนะครับวันนี้เวลานี้ถ้าวันนี้ไม่รู้เหมือนเมื่อวานป่ะนะ เมื่อวานลองรถก็จะวิ่งดีหน่อยตามลมนะครับ ถ้าตามลมก็เวลาก็จะดีนิดนึง เรามาดูตั้งแต่ออกตัวเลยนะครับ ไม่ต้องเล่นเกียร์ แล้วจับเวลาดูเทียบกับรถเดิมๆเนาะ ลองเทียบดูครับ ใครใช้รุ่นนี้อยู่ หนึ่งจุดแปด นะครับ อันนี้แรงแบบงบประหยัดนะครับ แบบงบประหยัด แต่ยังหัวค่ำอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะลองได้สักแค่ไหนนะครับ นะครับ ลองดูออกตัวก่อนเนาะ อ้าว โอ้ยสงสัยจะไม่รอดรถ รถเยอะว่ะ จับเวลาดูครับ โอ้ยติดรถแล้วติดรถแล้ว จับเวลาดูยังครับเมื่อกี้นี้ออกตัว เป็นไงบ้างนะครับ อ่ะช่วงกลางบ้างอ่ะ เดิมๆนะครับวงล้อเดิมๆใหญ่ๆ พอพักปลายใบเดียวครับเสียงเงียบๆ เป็นไงครับ อัตราเร่ง นะครับเดี๋ยวเราไปดูตีนปลายจะดีกว่าเดิมไหม นะครับนี่รถยังเยอะอยู่เนาะค่อยๆไป เยอะถึงเยอะมากนะครับ นะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่ายังไม่เจอทางโล่งๆเลยครับ ฟังเสียงกระดูอัตราเร่งช่วงกลางไปก่อน โอ้ยเยอะเยอะ นะครับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับคันนี้เป็น Civic Fc หนึ่งจุดแปด นะครับ ทำสเต็ป เอ่อ รีแฟตกล่องเดิมนะครับเป็นการจูนแบบ real time นะครับ ไม่โยนไฟล์ไม่ห้าบาทสิบบาทนะครับ บวกกับหม้อพักปลาย AZC ตรงรุ่นนะครับ จัดโปรโมชั่นอยู่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ใครมาไม่ทันไปดูออกตัวใหม่เนาะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะลองช่วงกลางปลายให้ดูนะครับรอรถว่างๆนิดนึงนะครับ นะครับรอรถว่างๆนิดนึง หัวค่ำ ช่วงรอช่วงฮะกดปุ๊บติดเท้า อันนี้คือข้อดีครับ อะไรของมึงเนี่ย เอา แม่เย็ดเลย อ่ะเดี๋ยวลองดูต่อครับ โหรอบฟาดไหม โอ้ยรถขวางอีกแล้วอ่ะต่อครับเดี๋ยวลองดูช่วงนี้น่าจะโล่งแล้วครับ สักครู่นะ อ่ะมาได้ลองเลยครับ รถเดิมๆยางหนาๆพักไป AZC ใบเดียวครับ โอ้โหรถเยอะว่ะ โอ้ยตายแล้ว สงสัยจะลองไม่ได้ว่ะวันนี้รถเพียบเลยว่ะ โอ้โหหัวค่ำไปว่ะ ดูดิ ไม่ได้เลยว่ะ อ่ะรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวรอรถโล่งๆครับ รอรถโล่งๆเดี๋ยวลองให้ สุดทางอีกแล้วสุดทางอีกแล้ว โอ้ยสิบล้อ หลบกูไหมหลบกูไหม โอ้ย อีกแล้ว โอ้ยไม่ได้ว่ะรถเต็มเลยว่ะ โอ้โหเฮ้ย นี่มันก็ไม่หัวค่ำแล้วนะเนี่ย ไม่ได้ว่ะ รถเยอะจริงอ่ะ สงสัยได้ลองออกตัวให้ดูใหม่ นะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูออกตัวใหม่ครับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมลองออกตัวให้ดูใหม่แล้วกันนะครับลองไปจับเวลาดูกับรถเดิมๆดูนะครับ ล้อก็เป็นล้อเดิมนะครับวงใหญ่ๆ นะครับ Civic Fc หนึ่งจุดแปด นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองช่วงออกตัวเนาะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสักครู่ นะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูใหม่ เดี๋ยวขอรถโล่งๆก่อน นะครับ อ่ะ ลองใหม่ครับสักครู่ทำลมนะครับวันนี้ อ่ะมาดูพร้อมกันครับ เริ่มใหม่นะครับ Fc หนึ่งจุดแปด นะครับหม้อพักปลาย AZC บวก รีแฟต เต็มระบบจูนจริง Real Time นะครับ ส่งงานนะครับ ลองจับเวลาดูครับ นะครับศูนย์ถึงร้อยเทียบกับรถเดิมของคุณดูนะครับ แล้วก็สักศูนย์ถึงร้อยห้าสิบ ลองเทียบดูก็จะเห็นผลแล้วครับนะครับ อ่านะครับ ลอง โอ้ยเจอรถอีกแล้ว รถอีกแล้ว ไม่ทันแล้วไอ้สัตว์ต้องเบรกแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยขับเป็นเกะกะชิบหายเลย โอเคนะครับ ผมขอส่งงานแค่นี้ละกันเนาะหมดทางแล้ว นะครับ ตามนั้นนะครับหนึ่งคันวันนี้นะครับ โอเคครับผมบ๊ายบาย สวัสดีจุบุ๋ย นะครับตามลมนะเมื่อกี้นี้ ถ้าขับทวนลมก็ลบไปอีกสัก ศูนย์จุดห้า หรือหนึ่งวิประมาณนั้น อากาศบนศาสตร์มีผลนะครับกับรถที่แรงม้าน้อยๆแบบนี้นะครับ นะครับบวกลบไม่เกินหนึ่งวิครับนะครับ จับโปรอยู่นะท่อพร้อมรีแฟตเต็มระบบ เก้าพันเก้าร้อย บาทครับใครสนก็ทักมาสำหรับ สาย หนึ่งจุดแปด ครับผมทำราคานี้นะ ห้าบาทสิบบาทไม่ทำครับเสียเวลานะครับสวัสดี